สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม เอ่อยังวิ่งงานลูกลังกันอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ผม ทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะ ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องราวของ อาการบาดเจ็บ ของเสี่ยเพชรนะครับ ซึ่งเสี่ยเพชร อายุของเสี่ยเพชรก็ สี่สิบสี่ย่าง สี่สิบห้า นะ แล้วทีนี้ มันมี คนที่เขา เข้ามาดูคลิปเรานะครับ บางคนก็ ถ้าเป็น เอฟ ซี ทีมงานจริงๆอ่ะเขาก็จะ เขาก็จะติดตามเรา หรือก็ติดตามช่องอื่นนะ ก็พอที่จะได้รู้ข่าวรู้ข่าวกันมั่งนะครับ ในส่วนที่ผมลงคลิปไปนะครับ ที่ว่าผม ลงคลิปว่าแสดงความเสียใจกับเสี่ยเพชรนะ ผมก็อยากจะบอกถึงไอ้คนที่ เขามาเบิ่งคลิปผมอ่ะเอาขออนุญาตบอกอีสานนะครับ ไอ้คนที่เขามาเบิ่งคลิปผมนะครับผม การที่เขามาเบิ่งคลิปแล้วผมบ่ได้ว่าหรอกครับอยากด่าอยากหยังผมก็บ่ได้ว่านะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจกันแน่ว่า อ่า ผมก็ได้รับข่าวสารจากน้องๆมาอีกเทื่อนึงนะครับผม ซึ่ง ผมก็ พยายามสอบถามจากเสี่ยเพิ่นนะครับ แล้วก็พยายาม เช็คข่าวจากช่องของ ของพี่เพชรนะครับก็คือบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ดับซิ่งนะครับผม อ่า ซึ่ง ช่วงแรกที่ผมได้ข่าวสารมาว่าเพิ่นเสียชีวิตนั่น มันเป็นแบบนี้นะครับสิเว้าให้เข้าใจนะครับผมซึ่งผมก็คุยกับเสี่ยตินแล้วนะครับ อ่าเสี่ยตินเป็นคนโพสต์ก่อนหมู่ นะครับเนื่องจากว่าเสี่ยตินก็อยู่ อยู่โรงพยาบาลน้ำเพิ่นนะครับ อ่าก็คือทาง อ่าลูกชายของเสี่ย เสี่ยเพชรเนี่ย กับทางพ่อแม่ข้าเจ้าเนี่ยนะครับ ผู้เป็นปู่ย่าของลูกชายเพิ่นนั่น อ่า ข้าเจ้า อ่าบ่อยากให้เสี่ยเพชรทรมานนะครับผม เพิ่นก็เลยให้ปลดสายนะครับ อ่าหลังจากที่หมอทำการปลดสายไปนะครับ อ่า ก็ยังบ่ทันได้ ถอดหมดทุกชิ้นส่วนเสี่ยตินบอกแบบนี้นะครับ ฟังนะครับคืออันนี้ก็ เสี่ยตินเพิ่นอยู่ในเหตุการณ์นะครับน้องเพิ่นก็บอกผมมาแบบนี้ ก็คือช่วงที่เพิ่นโพสต์นั่นคือ เพิ่นถอดแล้วนะครับเสี่ยตินก็เลย มองว่าข้าเจ้า อ่าบ่บ่ยื้อเสี่ยเพชรต่อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตนแล้วเดี๋ยวตนเพิ่นว่าเพิ่นทำเพิ่นทรมาน นะครับผมเสี่ยตินก็เลยออกมาโพสต์นะครับแต่หลังจากที่เสี่ยตินโพสต์ไปได้บ่กี่นาทีนะครับ หรือเอาง่ายๆว่า คิดว่าจังไดเพิ่นก็ปล่อยให้เสี่ยเพชรไปนั่นแหละนะครับเดี๋ยวความหมายนะครับ แต่เมียของเสี่ยเพชรนะครับผม เพิ่นทำใจบ่ได้ว่าซั่นนะครับที่ผมสอบถามมาแล้วนี่คือเพิ่นทำใจบ่ได้ เพิ่นก็เลยให้หมอเนี่ย ใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับใส่เครื่องจับชีพจร ไว้ก่อน เพื่อมีปาฏิหาริย์เพื่อเสี่ยเพชรรู้สึกอ่ารู้สึกโตนะครับแต่อาการของเสี่ยเพชรณตอนนี้นะครับ ที่ยัง อ่าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยที่ว่าหลังจากที่นึกว่า อ่า เพิ่นจะเอาร่างกลับบ้านนี่แหละนะครับผมนึกว่าสิสิปล่อยเสี่ยเพชรไปเนี่ย คือณตอนนี้นะครับเสี่ยเพชร บ่มีปฏิกิริยาหยังนะครับอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจนะครับผม นะครับเนื่องจากว่าเมียเพิ่นนั่นทำใจบ่ได้นะครับ ทำใจบ่ได้ มันก็เลยเป็นสาเหตุ ของการลงคลิปหรือของการโพสต์หลายๆคนโพสต์ นะครับซึ่งลูกชายเสี่ยเพชรเพิ่นก็ออกมาอธิบายให้พี่น้อง หรือเป็น เอฟ ซี อ่าได้ฟังแล้วนะครับเสี่ยติน นะครับเสี่ยตินถามว่า อ่าเพิ่นลงโพสต์ลงคลิปไปแล้วคนที่เห็น ก็เข้าใจ ไปอีกแบบนึงนะครับ แล้วก็มาได้ยินข่าวที่หลังนะครับ จะเป็นการมาต่อว่ากันนะครับซึ่ง โดยที่จริงแล้วเนี่ยการที่เฮาเป็นคนรับข่าวสารมา จากฝั่งบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเขาเจ้าก็แจ้งมาด้วยความหวังดี นะครับว่า พี่ พี่เพชรเสียแล้วนะ เออ คือจังลูกชายเพิ่นกะว่าบ่เอาไว้แล้วว่าพอทรมาน นะครับ แต่กลายเป็นว่าเวรกรรมมาตกอยู่น้ำผมครับ นั่นก็คือ ก็มีพวก ที่แบบบ่มักบ่มักกับบ่ต้องเบิ่งนะครับผมอ่าอันนี้ก็ตอนแรกก็ว่าจะบ่ตอบโต้หรอกครับว่าจะบ่บ่ลงคลิป อีหยังมากมายดอกนะครับ แต่ก็อยากให้เข้าใจนะครับอยากให้อยากให้คนที่ อ่าคอมเมนต์เขามาด่าหรือบ่พอใจอีหยังประมาณนี้นะครับก็ต้องเข้าใจนำว่า ผมเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะครับผม ผมอยู่ทางไกลการเฮารับข่าวสารเนี่ยเฮาก็รับข่าวสาร จาก เอาพอดีจอดคุยเที่ยวกันครับ อ่า ก็คืออยากให้คนที่ คอมเมนต์นะครับในใน อ่าที่มาด่ามาว่าเฮานะครับว่าบ่รู้เรื่องบ่หยังนั่นคืออยากให้เข้าใจว่า ผมเนี่ยก็อยู่ทางไกลแม่นบ่ครับการรับข่าวสารของผมผมก็ต้องรอฟังข่าวสารจากทางบุรีรัมย์ทางทางทีมงานทางน้องๆเพิ่นนะครับเขาเจ้าว่าตายผมก็ว่าตายตัวเนาะพี่น้องแม่นบ่ ผมสิไปฮู้ได้จั่งใดว่าหมอเขากลับคืนไปใส่ สายหายใจสายออกซิเจน ซอยให้ชีพจรเพิ่นยังอยู่กลับขึ้นมาได้เนื่องจากว่า อ่าการส่งข่าวเนี่ย โทรศัพท์หรือโลกโซเชียลซุมื้อนี่มันแค่เสี้ยววินาทีมันก็มาแล้วนะครับผม อ่าซึ่งณตอนนั้นผมรับปุ๊บ ทั้งพุ่นเพิ่นกับบ่ทันได้แก้ข่าวแล้วก็บ่ทันได้โทรมาบอกหรือบ่ทันได้แจ้งผมนะครับผมผมก็ ก็ต้องแสดงความเสียใจไปก่อนถือบ่ครับเพราะว่าคนฮู้จักกันคนเคยเห็นหน้าค่าตากันนะนะ นะครับผมก็เลยอยากฝากถึง เอฟ ซี นะครับที่ อ่า การที่จะคอมเมนต์ด่าหรือหยังกะกะกะ จักสิว่าจังไดเนาะ ก็คือด่าไปแล้วก็ด่าทอนละเอาคันบ่มักก็บ่เบิ่งนะครับผมคันบ่พอใจบ่มักช่องผมก็บ่ต้องเบิ่งผมนะครับเพราะว่าช่องผมอาจจะบ่มีสาระอีหยังหลายมากมายนะครับคือผมเฮ็ดคลิปไปก็เฮ็ดเพื่อความอ่าเพลิดเพลินของ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นมักเบิ่งหรือเพิ่นอ่าเพิ่นติดตามเฮาประจำนะครับคนที่บ่มักก็สร้างก็แล้วแต่นั่นนะ ก็ก็ก็แล้วแต่เขาเจ้านะครับผมก็คืออยากให้เข้าใจนะตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหลังจากนี้ผมก็สิบ่โพสต์คลิปอ่าลงแก้โตอีหยังอีกแล้วนะครับคนที่อันนี้ซึ่งผมลงคลิปอ่า ไปแล้วนะครับคลิปแจ้งข่าวนะครับผมก็คืออ่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมลงไปแล้วตอนกลางคืนนะครับซึ่งผมก็ อ่าขอแก้ข่าวนะครับผมคลิปนั้นผมก็แก้ข่าวไปแล้วแต่คนที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปนั้น ก็ยังเข้ามาเบิ่งคลิปคลิปแรกที่ผมลงแล้วก็เขามาด่ามาว่าผมนะครับว่าผมไปแซงเพิ่นแซงหยังผมสิอยากให้แซงเฮ็ดหยังครับในเมื่อเสี่ยเพชรกับซ้ำน้องผมผู้หนึงคือกันผมอยากให้เพิ่นตายทำไมล่ะนะครับผู้ใดก็อยากให้คนที่เฮาฮักคนที่เฮารู้จักยังมีชีวิตต่อยังพอสิได้เห็นหน้าค่าตากันผ่านไปผ่านมาก็พอได้แวะได้แวะเยี่ยมเยียนกันนะครับผมอันนี้ก็ให้เข้าใจนำเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่อยากเว้าหลายครับซ้ำนี่ละเจ็บคอ